สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเหน่งนำเที่ยวนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เวลาประมาณบ่ายสองนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ พระบรม ราชานุสรณ์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะครับ เป็น อู่ต่อเรือนะครับ อู่ต่อเรือจำลองที่สร้างไว้นะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปเดินดูด้านในนะครับ ผมไม่ได้มาที่นี่นานแล้วนะครับ เป็นอู่ต่อเรือจำลองนะครับ ผมเข้าใจว่าเป็นสถานที่ต่อเรือตอน อาที่กอบกู้เอกราชนะครับ